น้ำหมักหยวกกล้วย EM ครับ กากน้ำตาลหยวกกล้วย แล้วก็หัวเชื้อ EM ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยสร้างความสมบูรณ์ให้กับเด็กๆในคอกในฟาร์มครับ ซึ่งตัวน้ำหมักหยวกกล้วย ใช้บัวก็ได้ครับ ใช้บัว เวลาเราให้ฟางก็ดีครับข้าวโพดสับหมักพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวโพดหวานเราก็ใช้ตัวน้ำหมักครับ น้ำหมักหยวกกล้วยนี่แหละ <laughs> ชอบครับเนี่ยเด็กๆนี่ชอบครับถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ครับ เราลดครับลดทั้งฟางลดทั้ง นี่ครับวัวนี่ชอบเลย ช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ครับ ในกระเพาะหมักทำให้ระบบการหมักของน้องวัวเราสมบูรณ์ดีวัวมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ นี่คือ เทคนิคการดูแลน้องๆครับ ในคอกให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง น้ำหมักหยวกกล้วยครับ หมัก EM กากน้ำตาลจะหมักเอาไว้เยอะครับ หมักเอาไว้ 10-20 ถังทยอยใช้ไปเรื่อยๆ ราดทั้งฟางครับ ราดฟาง ราดต้นกล้วยสับ ราดข้าวโพดสับหมักทั้งหมดครับเราราดให้เด็กๆ